สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับผมนะครับนิจิคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรดี วันนี้อยู่กับรายการนะครับจะเป็นยังไงถ้า เอาบาวไกลทองนะครับมาใส่เกียร์ธนูนั่นเองนะครับซึ่งบางคนเนี่ยนะครับอาจจะมีเกียร์โจมตี skill เดินแน่นอนแค่ชิ้นเดียวบนผมนั่นเองก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปใส่ตัวอะไรผมก็เลยจัดมาให้แบบเต็มๆก็คือใส่มาให้แบบไกลทองนั่นเองนะครับเดี๋ยวไกลทองเนี่ยจะอัพเป็น9ดาวในท้ายคลิปด้วยนั่นเอง <laughs> ก็ไม่รู้ว่าผลจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าหลายๆคนอาจจะไปใส่ตัวอื่นแต่ผมเอามาลองใส่ตัวนี้ให้ดูนั่นเองนะครับก่อนอื่นเลยกับสปอนเซอร์ของเรากับ Lungyut Channel นะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับไปเติมกันได้เลยเนาะนะครับมาเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเอาไปเล่นใน PVP ให้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงหลักๆแล้วเนี่ยผมจะหวังจาก skill ที่2ก็คือเป็น damage ทะลุอมตะแล้วก็ทำให้กระเด็นถอยหลังนั่นเองซึ่งตอนนี้ไกลทองผมเนี่ยเป็น240แล้วนี่เป็นไงเดี๋ยวไปลองใน PVP กันดูนะครับไปเลย เดี๋ยวจะลองเล่น PVP ให้ดูเนี่ยประมาณ 2-3 ครั้งนะครับว่าเอ้ยถ้าเอาไกลทองเนี่ยใส่ธนูนะครับที่มีโจมตี skill โดนแน่นอนด้วยเนี่ยจะเป็นยังไงนั่นเองโอ้โห ขอทีมแบบธรรมดาได้ไหมอะ คือเปิดทีมมาแต่ละทีมที่รีมานี่คือโอ้โหเหมือนจะสู้ไม่ได้สักทีมเลยนะครับ มีสายพลังอยู่4ตัวเลยนะครับไม่ชนะไม่เป็นไรแต่ว่าผมจะขอดูแค่ว่า ฝั่งศัตรูเนี่ยนะครับกระเด็นถอยหลังบ่อยแค่ไหนนั่นเองนะครับยิ่งไกลทองเนี่ยเป็นตัวที่ยืนไกลมากๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการจ่าย skill ของ damage ตัวไกลทองเนี่ยนะครับมันจะไม่มีใครกวนนะง่ายๆเพราะมันอยู่ไกลนะนี่อะโยนเทียน ไม่โดน <laughs> โยนเทียนโดนตัว summon ครับเมื่อกี้ โอเคเดี๋ยวเราจะลองมาลองดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้างผมจะลองปล่อย เน้นไปที่ไกลทองแล้วกันนะครับ นี่ ทำไมเงียบจังเลย <laughs> นี่ปลาจริงปะเนี่ยทำไมเงียบจังเลย เฮ้ยโดนพัดซะแล้ว เราแบบใส่เกียร์แบบเมื่อกี้เห็นไหมผมใส่แค่รองเท้านะครับเป็นรองเท้าเป็นช่องกลางนะครับเน้นต้าน skill กับ ความเร็วในการเคลื่อนที่แล้วก็ลดแร่ก็คือด้วยความที่น้องไกลทองเนี่ยนะครับเขายืนค่อนข้างที่จะไกลมากๆอยู่แล้วนั่นเองผมก็เลยอยากจะใช้น้องเนี่ยนะครับเป็นตัวปล่อยเร็วแล้วก็ยืนไกลๆนั่นเองนี่ไม่เน้นแบบหลบ skill เยอะนะครับนี่เห็นไหมนี่กระเด็นกระเด็นดูกระเด็นเป็นแผงเลยข้างหลังเลยครับ มันก็จะช่วยแบกทีมเราได้แบบ เวลาเราเป็นทีมยื้อนะครับอย่างผมเนี่ยเป็นทีมยื้อเพราะว่า damage หนักๆเนี่ยจะไม่ค่อยมีนะครับผมก็เลยจะใช้เป็นทีมยื้อแล้วพอเป็นทีมยื้อเนี่ย เราจะต้องหาอะไรมายื้อให้ได้นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยผมเอาธนูเนี่ยใส่กับเจมม่วงนะครับเจมม่วงก็จะช่วยยื้อได้ดีมากๆเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมลองเปลี่ยนนั่นเองนะครับลองเปลี่ยนมาใส่ไกลทองดูซึ่งตอนนี้ไกลทองข้างหลังเนี่ยก็ยืนอยู่เป็นขบวนการเลยเห็นไหม แล้วน้องจะโยนเทียนเข้ามาเรื่อยๆครับพอโยนเทียนเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยฝั่งศัตรูเนี่ยจะไม่มี โอกาสการออก skill เลยเพราะว่าจะโดนกระเด็นถอยหลังเรื่อยๆนั่นเองนะยิ่งผมมีมายากลด้วยนะครับทั้งมายากลทั้งไกรทองนะครับกระเด็นถอยหลังกันทั้งคู่เลยนี่เอ้ยชนะได้ถึงอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับสำหรับทีมผมเนี่ยขอแค่ชนะแบบแน่นอนก็พอละ <laughs> หลายๆคนเนี่ยเขามีเป็นโจมตี skill โดยแน่นอนที่เป็นชิ้นอื่น พอเป็นชิ้นอื่นเนี่ยนะครับมันก็จะเล่นง่ายขึ้นแต่พอของผมเนี่ยมันเป็นแค่ธนูนะครับพอเป็นธนูเนี่ยมันไม่มี damage เลย แล้วก็เลยอยากจะใช้ตรงนี้เนี่ยในการทำงานให้มันแบบกระเด็นถอยหลังก็พอโอ้โห มีเล็มอะ <laughs> มีเล็มผมไม่ค่อยชอบเล็มเท่าไหร่เลยเอาลองดูฮะ แต่เจอบาวล็อกนี่จะไหวหรือเปล่านะฮะมาดู เฮ้ยเรามีคู่เทพแบบเป็นคู่ใหม่ด้วยนะ เราจะไม่ไหวจริงๆดิ อ่ะเดี๋ยวลองดูฮะว่าไกลทองโอ้น้ำแข็ง ทำไมบอทต้องทำร้ายร่างกายเราแบบนี้นะครับด้วยการใช้ item ก่อนไม่เข้าใจนะครับเราจะลองสังเกตครับไม่ชนะไม่เป็นไรเราจะลองสังเกตแค่ศัตรูเนี่ยมีการกระเด็นบ้างหรือเปล่านั่นเอง โอ้โหดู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 เมื่อกี้ฮะเห็นกระเด็นอยู่ข้างหลังครับนิดนึง นี่เป็นจังหวะแบบฮิตทีเดียวแล้วโดน โอเคโอเคอ่ะผมปล่อยทีมหลักบ้างโอ้โหเอมิเลียครับเมื่อกี้ เอมิเลียกระเด็นถอยหลังครับเต็มที่เลย โหเราโดนตัวหนืดว่ะ <laughs> เราโดนศัตรูใช้ตัวหนืดครับตอนนี้ นี่โดนอยู่โอ้โดนอยู่ โดน มันอาจจะไม่ได้หวังผลตรง damage เยอะมากเพราะว่ามันเป็นเกียร์ที่แบบเป็นโจมตี skill แน่นอนของสายพลังอะเนาะมันจะไม่เน้นเรื่อง damage เลยแต่ว่ามันก็จะช่วยให้ทีมเราเนี่ยมีการแบบเจาะไงอย่างเมื่อกี้ผมเหมือนจะสู้ไม่ได้นะครับเหมือนจะสู้ไม่ได้เลยเหมือนทีม จะล้มนะครับแต่ว่าโทษทีนะพอดีกองหลังเนี่ยเราแบบไม่โดนอะไรเลยนะครับไกรทองเนี่ยเราอยู่ข้างหลังมากๆทำให้มันไม่โดนสถานะหรือไม่โดนโจมตีเลย พอมันไม่โดนโจมตีเนี่ยนะครับมันก็จะยืนได้นานขึ้นสะสมเยอะๆแล้วก็โยนเทียนเยอะๆศัตรูเนี่ยก็จะกระเด็นถอยหลังเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยใช้ตัวเอมิเลียนะครับของผมจะเป็นเอมิเลียที่คลิศัตรู แล้วพอคลิศัตรูคลิไปคลิมานั่นเองนะครับก็แตก <laughs> มันก็จะแตกได้ง่ายขึ้นนะเป็นตัวเจาะให้นะครับเป็นตัวที่เป็นเชิงช่วยเจาะ เอาละ เริ่มชนะหลายครั้งอะ <laughs> พอเราเริ่มชนะหลายครั้งบอทก็จะเริ่มสุ่มตัวID ที่มันโกงๆให้เราซะละ ขอ ID ธรรมดาหน่อยได้ไหมอะดูดิคือเป็นบาวล็อก9ดาว max กันทุกคนเลยเหรอ โอ้ยเป็นดาวินชีไม่ยุ่ง <laughs> ดาวินชีนี่เป็นตัวที่ไม่อยากยุ่งมากเลยครับคือมันยื้ออะยื้อไปยื้อมาบางทีแบบพลิกล็อกก็มีนะครับ มาดูกัน อ้าวหมุนโอเค คนไทยต้องข้ามก่อนคนไทยต้องข้ามก่อนไม่เอาไม่เอา <laughs> คนไทยต้องข้ามก่อน ฮึบโอ้โหตัวบินอีกแล้ว ฮึบ โอ้ยคนไทยเยอะจัง โหดูดิ คือแต่ละทีมมีแต่บาวล็อกกันทั้งนั้นเลยอะแล้วผมไม่มีอะบาวล็อกผมไม่มี สู้ยากมากครับผมยืนอยู่ในลีกเพชรที่แบบเพชร1เพชร2อย่างเงี้ยแล้วคุณไม่มีบาวล็อกนะครับไม่มีตัวแบบ เด่นๆแบบนั้นนะครับเป็นตัวที่แบบเจาะแบบแนวหลังอย่างนั้นมันสู้ยากมากๆเลยอ่ะเฮ้ยทีมนี้มีทาเคมิจิด้วย โอ้ยแต่ว่าสู้กับอนุบิส9ดาว max เลยอ่ะ โหสายพลัง2ตัวเลยเหรอ <laughs> โอเคแล้วกันแล้วลองดูทีมนี้นะครับน่าจะแพ้เพราะอนุบิสนี่แหละครับเพราะว่าอนุบิสเนี่ยเขาเป็นถึง9ดาว max นั่นเองแล้วก็ไอ้ไว้แล้วเนี่ยมันโดน buff ไอ้ไม่ใช่ดิ มันโดน nerf มาแล้วประมาณนึงนะครับมันก็เลยจะตีไม่ค่อยแตกแหละนะครับ เราจะลองดูว่าไกรทองเนี่ยจะช่วย เจาะให้เราผ่านแท้งของฝั่งตรงข้ามไปได้หรือเปล่าอ่ะ ผมจะลองเน้นปล่อยไอตัวไกรทองเยอะๆนั่นเอง นะครับโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเร็วไปเดี๋ยวกดไม่ทัน <laughs> โอ้สู้ไม่ไหวอ่ะ ไอตัวอนุบิสมันออกมาเยอะเกินน้องเป็น9ดาว max เฮ้ยอนุบิสโดน stun เหรอไม่ใช่อนุบิสฝั่งเราโดนตัวอะไรปล่อย stun ได้ขนาดนี้เนี่ย เฮ้ยตัวอะไร stun อ๋อโคนี่สล็อตหรือเปล่าใช่ไหม โดน stun จากตัวอะไรวะ เยลลี่อ๋อ เป็นเพราะเยลลี่นี่เองโอเคโอเคเรา <laughs> ไม่น่าจะชนะได้ครับเพราะว่าด้วยความที่ทีมมันห่างกันแล้วเนาะนะครับทีมมันห่างกันมากๆนั่นเองโอ้โหแพ้เลย แต่เมื่อกี้เห็นนะเห็นจังหวะที่ ไอ้ไก่ทองมันโยนไปแล้วคืออันโดบิสทั้งแถบมันกระเด็นก็มีนะครับ ผมแพ้ครับเพราะว่าเจอตัว reset 2ตัวด้วยเจอบากิด้วยแล้วก็เจอไอ้ตัวอะไรนะฟิชเชอร์ด้วย <laughs> ก็ต้องแพ้เป็นปกตินะครับก็ดูจากท่าแล้วเกียร์ก็น่าจะดีด้วยเดี๋ยวลองส่องเกียร์เขานิดนึงนะครับคือถ้าเกียร์ฟรีนี่ก็แปลกๆนะครับว่าชนะเราแบบชนะเราได้ยังไงแต่ถ้าส่องดูแล้วดูท่าแล้วโจมตี skill โดยแน่นอนน่าจะหลายชิ้นด้วยกัน ฮึบ เอาค้างไปแล้ว <laughs> อ่ะ1 2 3 4ครับโจมตี skill แน่นอน4ชิ้นก็ไม่แปลกที่ผมจะแพ้นะครับผมมีชิ้นเดียว <laughs> เขามีหลายชิ้นขนาดนี้ก็ไม่แปลกก็ที่ผมจะแพ้อ๋อแล้วคือที่ stun เมื่อกี้ที่โดน stun บ่อยๆเพราะว่าโดน ไอตัวมูนเยลลี่นะครับที่มันใส่ค้อนกระต่ายนั่นเองพอค้อนกระต่ายเนี่ยมันจะยิง stun ใส่เราเยอะขึ้นนั่นเองเราก็มีโอกาสที่เราจะโดน stun บ่อยขึ้น โอเคเนี่ยครับไปเดี๋ยวไปลองอัปเกรดดูเพราะว่าวันนี้เลยนะครับที่น้องไกรทองผมเนี่ยมันเพิ่งจะเป็น hyper max นะครับเดี๋ยวผมจะลองขึ้น9ดาวดูนะครับว่าเราจะได้ความสามารถดีๆหรือเปล่ากดอัปเกรดเลย <laughs> ขอให้ความสามารถเป็นความสามารถดีๆหน่อยเถอะนะครับโอเคก็เดี๋ยวมีความสามารถในใจอยู่นะครับมาเดี๋ยวลองดูกัน อัพเป็น9ดาวความสามารถเป็น แล้วคือเป็นความสามารถ9ดาวที่กากที่สุด โอ้โห ติด last attack ก็ไม่เอามาให้ด้วยนะ แต่เอาแบบ เอาต่ำสุดมาให้เลย เดี๋ยวลองรีฮะ พอดีว่าผมมีตั๋วรีจากเมื่อตอนเดือนที่แล้วอยู่นะครับ ที่ให้มาใช่ไหมวะ ใช่ใช่ใช่ตั๋วจากภารกิจรีเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนดู นะครับ ลองเปลี่ยน อ่ะ ความสามารถ9ดาวที่ผมอยากได้ที่สุดจริงๆ ก็คือในตรงนี้ฮะ เป็นเจาะธาตุแสงนะครับ คือตัวเนี้ยไกรทองมันเป็นตัวเจาะ คือเบื้องต้นอ่ะทั้งความสามารถติดตัวร่างโคลน มันเป็นอะไรที่แบบเป็นตัวเจาะอยู่แล้ว เป็นตัวเจาะแนวกับหนอนแสงนะครับ เป็นหนอนแสงเวอร์ชันใหม่นะครับ ซึ่งตอนนี้หนอนแสงก็ โดนปรับไปเยอะแล้วนะครับ แล้วก็หนอนแสงเนี่ยจะโดนทับทางกันด้วยตัวไกรทอง แต่ว่าถ้าใครมีทั้งหนอนแสงและไกรทองเลยใช้ด้วยกัน ก็ยิ่งทวีคูณนั่นเองอ่ะเดี๋ยวผมจะลองใช้ตัวปลุกพลังอีกครั้งหนึ่งฮึบ ฮึบ ช้าจัง หมุนนานจัง โอ้โห พอดีเลย <laughs> โอ้ยทีเดียว ทีเดียวเลยครับ โอ้ย รู้สึกดีที่ผมเก็บตั๋วเอาไว้ รู้สึกดีมากเลยว่าทำไมวันนี้มันหมุนหมุน <laughs> ทำไมวันนี้เกมมันหมุนหมุน ก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยผมคิดว่าผมจะเปลี่ยนความสามารถ9ดาวของเอมิเลีย อยากจะได้เป็นเฮือกสุดท้าย เอ้ยไม่ใช่นี่เป็นโจมตีครั้งสุดท้ายนะครับ เป็น last attack ของเอมิเลียนั่นเอง แต่ว่าผมก็แบบเก็บไว้ก่อน เพราะว่าผมจะปั้นตัวน้องไกรทองเนี่ยให้มันเป็น9ดาว แล้วเผื่ออยากได้ความสามารถนี้ ซึ่งก็ได้พอดีนะครับ โอ้โห ก็เผื่ออนาคตเนาะนะครับ ถึงอย่างน้อยอนาคตเนี่ยอาจจะโดนปรับเรื่องความแม่นความยำของ skill อะไรพวกเนี้ยนะครับ แต่อย่างน้อยก็คือยังเป็นทางเจาะอยู่ การโจมตีปกติของน้องเนี่ยบางทีก็จะช่วยเราได้นั่นเองนี่ แล้วก็ตัวต่อไปที่จะอัพเป็น9ดาวเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้เป็นน้องมันจิโร่นั่นเอง ซึ่งก็น่าจะ ภายในเดือนนี้ <laughs> คือผมจะพยายามหากบให้ทันนะครับ เพื่อปั้นน้องให้เป็น9ดาวภายในเดือนนี้นั่นเอง แล้วก็ตัวที่จะทำเป็น9ดาวตัวต่อไปเนี่ยก็น่าจะเป็นนาฬิกาปูนั่นเอง ซึ่งก็ใช้เวลาปั้นยาวๆ เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับการเอาน้องไกรทองนะครับมาใส่เกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนนะครับ เป็นชิ้นที่ไม่เหมาะกันมากๆเลยนะครับ คือหลายๆคนคิดว่าเอ้ยพี่ชิ้นนี้เนี่ยมันต้องใส่กับตัวที่มันมีสถานะพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นมี stun มีใบมีเปลี่ยนร่างนะครับ มีก๊อปปี้นะครับแต่ผมก็ลองฉีกนะครับ ลองฉีกมาใส่กับไกรทองดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนั่นเอง ซึ่งก็เราหวังผลไม่ได้หวังจาก damage นะครับ แต่เราหวังจากการกระเด็นถอยหลังนั่นเอง นี่นะครับ มันก็พอช่วยทีมได้นะครับ ถึงแบบทีมเราอาจจะไม่แบบเว่นเวอร์มากนะครับ ไม่แบบระดับสูงสุดนะครับ แต่ว่ามันก็พอแบบกระเด็นถอยหลังกระเด็นถอยหลังนี่กระเด็นถอยหลังเวลาออกมาเยอะๆเนี่ยแล้วยิ่งยืนไกลด้วย จะทำให้ทีมเราเนี่ยมันดียิ่งขึ้นนั่นเองสำหรับวันนี้นะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องเราด้วยนั่นเองจะพยายามทำคลิปลงบ่อยๆนะครับบ๊ายบาย